แล้วจำกูได้ไหมุมกุมอีจันเสือแดงนะสุมนักกาทั้งหลายแหละโดยจากคนเสื้อบอกชัดเจนยศกษัตรินครวะยศสงขามบ้านกูนะด้านซ้อมเก่าแกรน่ะลาทุมไปพังลาดลุมแก้วลุกโท่อเคี่ยวกับบั้นด้วยบันใจทำสุมไปอยลาดลุมแก้ววะาุมกุมอีจันท่ะ จมขึ้นป่าใส่สมค่อยอ่อนเงินใใ้โส่คดีสองข้ามโลอกรั้งที่หนึ่งรังที่สองพระนจบดูยูะซื่อกันให้กูตายแล้วกนสมค่เฮ็ดกันอีกกูไม่อยากไป่าคนเพราะว่ามูกเป็นทหารอยค่ายประจักษ์แล้วก็ตีพงองอยูสก,กรนักขอนนไล่หลายนะได้ชัดเจนนะ เราจะเก่าแล้วก็สุม่มมื่วเฮาเลยสองน,นิ้วได้มืมเนี่ยเหตุเกิดตอนตน,อออน,น,อนัเ้นนนบบเ,นหนเหตุงานอยู่ท,าาท,าาทาาีวีซื่อท่องเที่ยจังหวัดอุดรเรียนจบนันทบุรีของแท้เดี๋ยวจะแช่แบบลาดลุงแก้วนะถรักเท่ารัพท์เลยนะเหตุงานอยู่ธนาคารท่อกระสอเนี่ยนะวันอยู่สกลนครเลยสมราภลุงแก้วแล้วลกูมีจันเบอร์ออกมาเลยในแกงข้าวทอดนี่ย